15:57 นาที เดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับ มาถึงสวนประสิทธิ์จารุตานนท์นะครับ หลังมหาลัยสยามนะครับ มาถึงสวนเขาแล้วนะครับ โอ้โหกล้วยเครือเบ้อเร่อเลยครับนี่สวนก็ปลูกไว้ พอๆกันเลยครับนะสวนที่ปลูกไว้ของผมหลังเขากับสวนประสิทธิ์เขาอาจจะปลูกมาก่อนนิดหน่อย แต่ดูครับ สวนก็เต็มไปด้วย ต้นไม้ ปลูกกับผมมาเป็นปีเนี่ย โอ้โหต้นกล้วยนี่ของเขาดีมากเลย ของผมนี่ โรคตายพายครับ ต้องล้มทิ้งให้หมด แต่สวนกล้วยประสิทธิ์ไม่มีเชื้อโรคไรแดงนะครับ เขาเรียกเชื้อราแดงตายพายด้วยเชื้อรา โอเคมาถึงนะครับวันนี้จะมาเอา ลำไยครับเพื่อนประสิทธิ์เขาส่งมาจาก ภาคเหนือเนี่ยนะครับ ให้เรา ทุกปีครับปีที่แล้วก็ให้ ไปไหนครับประสิทธิ์พี่ประสิทธิ์ อยู่ในสวนครับอยู่ด้านซ้ายมั้ง เรามาดูกัน นี่ครับอยู่ด้านนี้ครับ นึกว่านั่งอยู่ที่ออฟฟิศ นี่ครับรถผักอยู่ครับ ทำสวน พี่สิทธิ์ติดสปริงเกอร์เลยผมมีปั๊ม เนี่ยราดทุกต้นได้เลยไม่ต้องมาราดสปริงเกอร์ปุ๊บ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  ทั้งแปลง
ลาดดีกว่า
นะออกกำลังกายโอเค
เออ
โอ้โหต้นกล้วยดีมากเลย ของผมตายพายหมดเลย <laughs> ต้องล้มทิ้งที่สวนหลังเขา
ยอดเลยนะ
โอ้โหน้ำไหลดี
ใช้น้ำแรงเหรอนาย
เออใช้ได้ใช้ได้
ไม่ได้เลย
ปั๊มใช่ไหมปั๊มตัวนั้นใช่ไหม
ตาม
โอเค
ต้องไปซ่อมใหม่ไง
ตัดอ้อยเป็นต้นไปขาย มาซื้อถึงสวนเลยนะครับ เอาไปใส่ ทำข้าวขาหมู เอาสองต้นนะครับ
เอาไปสองต้นก่อน
ต้นใหญ่ๆครับ ที่สวนประสิทธิ์นะครับ นี่
โอ้โห
ดูครับ
มันแตกไอ้นั่นดีกว่า
ต้นเขาใหญ่มากเลย โอเคครับเอาไปขาวๆสาธิต
มัน แตกไอ้นั่นไงแตกหนอ แตกหนอมันจะไม่ค่อยดี
แตกหน่อจะไม่หวาน
อืม
อีกต้นหนึ่ง
อีกต้นหนึ่งต้นหนึ่ง
ต้นหนึ่งสามต้นไปเลยให้เป็น 3-4 วันได้เลย นี่ครับขายอยู่แถวไหนครับขาหมู
เนี่ย
เหรอ
เกือบถึง BTS บางหว้า
อ๋อแถวบางหว่า BTS บางหว่าครับที่สวนเขาอยู่แถวมอสยามเนี่ย สวนจารุตานนท์เนี่ย
มีอ้อยด้วย
<laughs> นี่ไงอ้อย
มีป่ะ
ของผมเหรอผมอยู่หลังเขานู่นพุทธบาทหนึ่งไกลกำลังจะเอาไปปลูกเนี่ย
อ่า
<laughs> เอาไปปลูกทีแล้ว
เหรอขึ้นป่ะ
ทำ กำขึ้นทำกำแพงแล้วก็ ทำกำแพงกั้นดินอ่ะ ไอ้ช่างเหยียบตายหมดเลย
อ้าว
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาปลูกใหม่ มาเอาผักเอาพันธุ์ที่เนี่ย ต้นเบลเลอร์เลยครับที่นี่
อืม อ่ะเอาไปใช้ก่อน
อ้อยหวาน
ยอดนั้นมันใช้ไม่ได้
พี่สิเขาเรียกพันธุ์อะไรเนี่ย
ไม่เหลืองไง
อ้อยขาวอ้อยเหลืองนะครับมันมีสองพันนะอ้อยแดง
เนี่ย
อ้อยนี้สำหรับคั้นก็ได้นะอ้อยแดงก็ได้อ้อยแดงเขาปอกกิน
ใช้ไม่ได้แล้ว มันอ่อนเนี่ยไม่หวานนะ
แต่แก่จะหวาน
เนี่ยเอาไปใช้ก่อน
พอดีเลยเนี่ย ได้หลายวัน โอเค
ไว้วันอังคารค่อย
เอาไปแช่ไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไปฝังเขาครับเอาตรงนี้แหละ ได้ไป3 ต้นก็พอดีกันหนึ่งวงครับใช้วงปลูกเดี๋ยวลองครั้งนี้ได้แน่
เออได้
ครั้งที่แล้วโดนช่างเหยียบ ทำเขื่อนกั้นดินให้เรา
เดินเข้ามาซื้อถึงสวนเลย
โอเค นี่ไงโอ้โหสุดยอดเลย
นะ
รายได้ทุกวันนะพี่ประสิทธิ์เขาเนี่ย สรุปนะครับ ต้นหนึ่งนะครับได้20 บาทนะครับโอ้โหแป๊บเดียว60 บาท ปลูกไว้ครับไม่เสียหลายนี่ได้พันไปแล้ว ประสิทธิ์ให้มา เดี๋ยวเอาไปปลูกหลังเขานะครับ ลืมบอกไปนะครับว่าทำไมพี่ประสิทธิ์นะครับโทรเรียกผมไป ตอน บ่ายกับบ่าย 4 โมงนะครับ 13:58 น.เพื่อไปเอานะครับเนี่ย คือญาติเขามั่งอยู่แถวบางแพ้วนะครับ ปลูกลำไยเป็นสวนเลยนะครับใหญ่มากครับ แล้วก็นี่ครับ เอามาให้ผมไปเอามากินนะครับ แล้วก็ได้นี่มาด้วย พันอ้อย ที่เขาขายได้ต้นละ20นะครับขายให้ ไอ้ลูกชิ้นปลาขาหมูอ่ะในเกียงอ่ะอีตรง ทางรถไฟลอยฟ้าตรงแถวนั้นอ่ะ ที่เขาพูดเมื่อกี้เนี่ยครับ แต่ผมเคยไปกินร้านนี้นะข้าวขาหมู อร่อยครับเขาใช้อ้อย ก็เป็นตุ๋นนะครับกับขาหมู แล้วก็ได้นี่มาด้วยครับเดี๋ยวมาดูครับหน้าบ้าน ได้ต้นนี้มาครับอยากปลูกตั้งนานครับปลูกไม่ขึ้นสักทีครับสมัยก่อนนะครับพ่อของแฟนน่ะ เขาปลูกขึ้นนะอันนี้ได้มาพันเนี้ย ต้นมะกรูดนะครับต้นมะกรูดได้มาต้นหนึ่ง นี่ รับประกันว่า นี่ครับปลูกในกระถางนี่ครับรับประกันว่า ขึ้นแน่นอนครับ ได้กินใบแน่นอนครับ6-7 ปีที่แล้วครับ หรือ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพ่อของแฟนนะครับพ่อปลูกตรงเนี้ย ต้นเบ้อเร่อเลยครับแล้วก็ตาย นี่เรามาปลูกใหม่ดูได้กินหรือเปล่าคิดว่าได้กินครับ นี่ปลูกจากเมล็ด โอเคดูกันต่อไปนะครับ กระถางหน้าบ้านเนี่ยใบมะกรูด เวลาซื้อเนี่ยโหแพงมากครับ5 บาท 10 บาทเลยนะ โอเคปลูกกินเองละ ส่วนอ้อยเนี่ยครับจะไปปลูกที่สวนลังเขาพุทธบาทนาวีครับ ครั้งที่แล้วปลูกทีนะครับ สร้างกำแพงกั้นดิน ช่างถมดินถมอะไรเหยียบทายหมดเลยครับ โอเค ปลูกใหม่ครับเดี๋ยวกลับไปปลูกครับเดี๋ยวจะไปละวันนี้วันที่14มั้ง13 14เดี๋ยวจะไปวันนี้20กว่า เอาไปปลูกแช่น้ำไปก่อนนะครับ ลุยต่อไปครับ ลูกใหญ่มากนะครับดูดินิ้วโป้งขนาดเนี้ยแต่ลูกเขาใหญ่กว่านิ้วโป้งนะครับ นี่แต่ละลูกครับใหญ่มาก นิ้วโป้งเนี่ยดู เทียบแล้วครับใหญ่กว่านิ้วโป้งเยอะเลย นะครับโอเคครับลำไย สวนทางญาติประสิทธิ์นะครับพี่ประสิทธิ์ อ่ะเรียกกิน ให้ฟรีมากินฟรีครับ ปีก่อนก็ให้มาครั้งหนึ่งแล้ว โอ้หวานอร่อยอย่างดีเลยครับ ลูกเม่งๆ เชียงใหม่สู้ไม่ได้นะครับลำปางเชียงใหม่ภาคเหนือ อันนี้ปลูกแถวภาคกลางบ้านแพ้วเนี่ย ดินเขาดีแถวนั้นนะครับ โอ้หวานหวานดีมากเลยขอบคุณประสิทธิ์เลยนะครับขอบคุณประสิทธิ์ครับ